น้องใครเรา
รักเลยอ่ะ
จะอดทน
เล่นเสียงที่ว่ามีจังเลยอ่ะ
โอ้
ตกใจตรงนี้แหละ ตกใจ
ไม่เคยได้รัก
โอ้ยพี่คมกริบ สวย
ได้ชอบ สุข ทุกอย่างนี้ก็พอ
ถ่ายแกะ
นี่ตัวเราของรั
ผมไม่โดนอะไรใช่ไหม
ข้างหลังก็มีพี่ข้างหลังก็มี
ก
โอ้โห
ดังมา เห่าเรือบิน
พี่น้องคู่นี้
จนสิ้นใจ
คุณทำหน้าหล่อไม่
จะมองตรง
ยังไม่
ถูก
ไหนดีอ่ะ
ได้ ไม่ควรใจให้มองไม่รักไม่ว่าอะไร คิดได้ฝ่ายเดียวก็พอใจ น้อยน้อฉันเป็นสุขเหลื
หุบ
อ ห่วงคอกีตาร์จะหักอะเขาสะบัดนิ้วทีเนี่ย
เอ็นคอเขา
มีหุบ
โอ้โห
เอ็นคอขึ้นเลย
ขึ้นกัน เกร็งแข็งเลยค่ะคุณผู้ชมครับ
สำลักความสุข
ยังไม่จบ
ต้องเดินดันผ่านทุกนา
มีหุบ สำลักบ่อยนะสำลักบ่อย
ข้างในใจรู้มันช้ำเกินไปถูกไหม
ไม่เป็นอ่ะ
ต่อที่ ฮะ
เรือ
โอ้โห
นู่นนอนอยู่ ถ้ามึนอยู่นู่น
อย่ามองนำ
คือเขายืนคุยยืนร้องไม่ได้แล้วก็ต้องนอน เอาเรือบินจนสิ้นใจยังไม่ได้ ไม่ควรใจให้มองไม่รักไม่ว่า
อะไร คิดได้ฝ่ายเดียวก็พอ
ว้าว
ใจ น้อง
ฉันเป็น
แม่ลีลาหน้าไป เล่นอยู่ตามฟุตบาท
ไม่มีอีสีนี่ไม่จบนะคะคุณผู้ชม
เออว่ะ
ไม่มีมันเอิ้นี่ไม่จบนะ
ไปเอิร์ธอยู่ข้างหลังเขาด้วยเอ๊
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ขอบคุณค่ะ
เพลงใครอ่ะ
พอ